วันที่ 15 ตุลาคม
กรม
2563เวลา 15:30 น.
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆประสานประโยชน์ทุกฝ่ายเราไม่รอรี
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ร่วมกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา และฟังพระธรรมเทศนาเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม
เพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานที่ดีอีกทั้งการทำงาน safety มาก่อนใคร
นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในการปฏิบัติงาน การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานให้มีคุณลักษณะ เป็นข้าราชการยุคใหม่ที่มีคุณธรรมจริยธรรม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานฉันท์สามัคคี
ณห้องประชุมเจ้ามหาพรหมสุรธาดาชั้น 6 ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายสำริดสวามิภักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำหัวหน้าส่วนราชการ
เน้นความเป็นธรรมโปร่งใสเครือข่ายต้องมี
นายอำเภอ
สุจริตใจไม่เลือก
วันนี้
ข้าราชการและ
ปฏิบัติทุก
นะครับ
บุคลากร
ท่าน
กรณี
ภาครัฐ
ผู้ว่าราชการจังหวัด
ผลประโยชน์
ร่วมกิจกรรมดัง
น่าน
ไม่
กล่าว
ท่านพิพันธ์บุญหลวง
หนีเราทำงานกันด้วยใจ
ได้อาราธนาพระเดชพระคุณพระราชสังฆบาล
ใช้หลักสุจริตใจ
ผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดน่านได้โปรดเมตตา
เข้าแก้ไขปัญหา
แสดงธรรม แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ได้มีกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์
ช่วยสังคมแรงงานนี้นา
และมีกิจกรรม
พึ่งพาให้ร่มเย็น
ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่
ความยุติธรรมก็ต้องเห็
10 ตลอดถึง พระบรมวงศานุวงศ์
น ทั้งมาตรฐานแรงงา
ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรม สำคัญ
น โค้ชช่วย
กสร. คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ห่วงยา
อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์หรือในโอกาสที่เหมาะสมด้วยนะเจ้า
สร้างความสำราญให้เกิดมี กรม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานประโยชน์ทวิภาคี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้